เสียวมีด
อ๋อ
จางขนาดนัก
ในอันนี้มี
เยี่ยมนี่แหละเยี่ยม
หาบะหมี่นะ
ยำเพลี้ยงครับยำเพลี้ยง เมนูเด็ดครับ นี่ครับ
น้ำมันขึ้นมาแล้วยะ
ไอ้เฮือนไปเทียนพอแหละ
นี่ครับ
แม่น้ำก็เตะดู
ถุงกี่บาทนี่
10
อันนี้ตีออกมันจากกันไม่ไผ่นะกะ
เตะมาแล้ว
ไม่บงนะกะ
จะไปบ้งหนึ่งอะ
เสียงเหรอ
แล้วมันจะมีเสียงนั่นเต็มเลยกะ
นี่ห้างไผ่นี่ห้างหลังนี่
นี่
อย่างกะตีเอามาฟันน้ำ
อันนั้นเฟียงใบ
อย่างใบ อันนี้เพียง
อันนี้เฟียงน้ำ
น้ำ
นี่ห้างเอ็มนะ ห้างเอ็มกันหลังนี่ เอาอันนี้นะ นี่หางออนนากันหางอันนี้
หอมพริก มาน่ะ
ขาม
ขาม
ยกก็ติดมาในฮัน ไม่กระบอก
ก็ติด
พี่จะตามอยู่ก็ติด
ฝืน บ้านไต้อ่ะมาดองขายมันแล้วมา 4-5 ถังมัน
เอโดกระสอบกิ้ง
แกซื้อมาถึงกระสอบได้จกได้แจ๊กได้สักอย่างเลย
โอ้ หอมแดงเลยกะ
ใส่หมดเหรอมีนี่นะ หอมขาวหอมแดง
หอมขาวหอมแดงไข่
จะไข่
พริกน้ำปู
พอ ขามสวนกันนี่ห่อนนี่
แต่ไข่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็จะแล้วหรอกข้าวโพด
เขาผมเหรอ
เอาหรือมันดูดกันมันจะได้เกี่ยวอย่างตะกอน
ที่เอาโคกมากะ
ตำ
โคกปีเลียนอย่างนี้
มันลายลงยิ้มเนี่ย
น้ำเดี่ยงหายว่ะ
เขามันกินนะกะ
เขาหูจักเขาไปเอามา
ยังหูจักยัง
เน่าอันนั้น โม
นั่นนะ ตุ๊กตุ๊กไปตุ๊กอะตุ๊กเปียเป็นแฟตนะว่าพอแต่ว่าที่
นี่
น้ำว่ามันอย่างไรมันซึมที่ก็มันซึมหมด
เมนูเด็ดครับ
อาย
ยำเพลี้ยง
จากไม้ลำเพียงเพียงเพียง
ตามก็เตะแถม
ทำก๋วยเตี๋ยวแถม
ก็อันปีเลี้ยงให้ว่าจะตำแตงมีมเขียส้มอี
ต้องละ
ตามอ่ะแตงนะ
ตำ
เอาละครับเอาละครับ
เป็นเกียร์ค่ะ
เกียร์เกียร์
ไหน
นี่ก็ นั่นแหละ
เกียร์ปูน
หองมือเอามีเกลือนี่ก็
มันน่ามันสี่คนอย่ามาบ้านนี้แล้ว
ปลาล่าเราใส่กับปลาล่า
ยำเพลี้ยงหมดใจ
เอาแล้วครับ
เอ้ย ปวดแขน
ใส่น้ำปูเลย
เมนูพื้นบ้านแต่เลยเนี่ยยำเพลี้ยง
นั่นไหนแมงป่องเลย
10 ปีแล้วผมได้กินยำเพลี้ยงนี่
มันขึ้นไม่ ผัก
ได้ใส่เกียร์นี่
กะเกียนะกะแกปนนะกะ
ใครเอามีดไปที่ไหนเนี่ย
ใส่ไปได้
ไม่ยินเห็นได้ว่าเปล่าขนาดนั้นนะ
หองใส่มือก่อน
หรืออันคำจิ๊กดู
ใส่น้ำปลามันได้กะ
ปกคำเรือปอหวน
เต้า เหลือข้าวโพด ใส่ล่าใส่รุ่นนะวะ
นี่ครับของดีครับ
ไม่รู้
อ๋อต้องตึงมาแล้วนะ เดี๋ยวขอเอามาแต่
ไหนอะไก่ในหม้อแล้ว โอ้นี่ครับ เตอ
เลี้ยงผีเลี้ยงให้
ส้มกับส้มหุ่นปักเกี้ยว ขามปักเกี้ยวส้มส้มหุ่น
สามารถท่านนะเป็นลำเหลียบ้านเหลียเมี่ยงเนี่ย งั้นส้ม
ยังย
ท่านเนี่ย
อ่ะจิ้ม
ำจิ้มเลย
เออจิ้มไหม
เอาละ ตำน้อยๆอย่าตำเยอะตำเยอะไม่อร่อย
ยำวุ้นครับยำวุ้น
เดี๋ยวเราจิ้มละ
เยอะมันไม่อร่อยนะครับ
ขนาดรถไปถามหามีดมีดนั่นด้วย
เปิ่นว่าจะได้
อยู่ในก้อน จางก็
คุณถามมันมีแต่เด็กตี
จางขนาดนั้น
จางขนาดนัก
ก็มา
มันได้ใส่เกียร์
ปิ้ง
คนว่าตำของตื่น
มีแต่จางกันนะ
เยี่ยมนี่แหละเยี่ยม